เฮ้แม่ก็คือเป็นคนแก่แล้วเนาะเขาก็ไม่รู้จักลิปออยล์โซกัสนะ แต่แม่ยังรู้จักพี่ลำไยไหทองคำอยู่นะคะ แม่เป็น เอฟ ซี ตัวยงของเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับพี่เกดอีกแล้วนะคะเจเดมวันนี้พี่เกดก็ไปเดินโลตัสกับพ่อกับแม่กับน้องก็ปกติกันเนาะ แล้วเผลอไปเห็นลิปตัวนี้อย่างนี้นะ อย่างนี้แต่ฉันแกะออกมันก็เลย นี่มันก็เป็นแบบบลูเบอรี่แล้วก็มันเขียนว่าตรงนี้เนาะ โอ้ย นี่ตรงนี้สีฟ้าฟ้าบอกว่าลิป snow snow เนยหิมะเย็นฉ่ำอ่ะ ฉันไม่เชื่อว่ามันเย็นฉ่ำใช่ไหม อ่าแกะออกมาจะหมุนออกมา ความที่อ่ามันก็จะเป็นหัวอย่างนี้เนาะ เป็นหัวแบบทาปากอย่างนี้ คือแล้วก็บีบขึ้นมา บีบขึ้นมาอ่ะบีบขึ้นมานิดนึงบีบขึ้นมาแล้วนะทา เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่บีบเออ เยอะเกินทุกคนคืออ่ะเราปะแต้มมาก่อน ทา เมมเมมทาทา จึงมาก จึงมากก็คือเย็นอะตอนนี้คือเย็นทั้งปากแล้วอะ เย็นมากคือเย็นสุดๆแบบช่ำอะแบบช่ำเวอร์แก ช่ำมากแล้วนี่อือ แล้วบลูเบอร์รี่แล้วพอฉันเอามาทาที่แก้มตอนแรกฉันก็นึกว่ามีสี ไม่มีสีด้วยแต่แก แล้วพกพาง่ายมากพาไปโรงเรียนนี่คือดี คือความเด็กใช่ไหมเด็กก็คือแบบมันช่วงนี้ก็ลิปออยล์โซกัสดังใช่ไหมแล้วนี่คือลิปที่ดังที่สุดฉันไปซื้อโลตัสมีทั้งโลตัสเซเว่นนะจ๊ะแต่ฉันไปซื้อที่โลตัสจริงๆมันมีลิปออยล์หัวใหญ่มากแต่ หัวใหญ่แบบ แบบสุดๆอ่ะ ฉันขอแม่แล้วแต่แม่ไม่ให้แม่บอกว่าถ้าอยากเอาวันนี้เอาวันนี้แม่อนุญาตแต่ถ้าลิปออยล์หัวใหญ่แม่บอกว่าเฮ้แม่ก็คือเป็นคนแก่แล้วเนาะเขาก็ไม่รู้จักลิปออยล์โซกัสนะ แต่แม่ยังรู้จักพี่ลำไยไหทองคำอยู่นะคะ แม่เป็น เอฟ ซี ตัวยงของเลยนะ ทุกคนใครใครชอบชอบพี่ลำไยบ้าง พี่เกดกับแม่เนี่ยเป็นคนชอบอย่างหนึ่งเลยนะ เพลงพี่ลำไยไหทองคำเกือบจะทุกเพลงอ่ะพี่เกดจะจะเคยร้องเคยได้ยินทุกเพลงเพราะเป็น เอฟ ซี พี่ ลำไยไหทองคำ ของแท้ คือดีมากแก packaging คือดีมาก แล้ว packaging คือแบบดีสุด เดี๋ยวพี่เกดมา bye bye พี่เกดกับ